ผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมพื้นที่ครับผม สำหรับเฮาสิตึก สะดุ้งมื้อนี้นะครับ นี่แหละครับน้ำก็ ริมตะฟังก็ เพียงข้อครับ ลงไปอีกกระท่วมหัวเย็นมือครับ หมดแล้วครับเริ่ม ตั้งขามาแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับ มื้อนี้คาดว่าคนก็สิประมาณ40คนครับผม นี่แหละครับทางเซียนโอเล่เป็นคนจัดครับนี่ครับผม นะครับบรรยากาศ หมดแล้วครับอีกฝั่งทั้งหนึ่งก็กำลังขมักเขม้น เตรียมเอาสะดุ้งลงหนองครับ ก็อีกบ่โดนครับผมเฮาก็สิได้มาเบิ่งว่า ผู้ใดสิได้ปลาหลายที่สุดครับมื้อนี้ปลาก็ประเภทปลานิ่นครับ ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาคอ ทางเซียนโอเล่เขาเจ้าก็ ให้รายละเอียดมากครับผมหนองนี่ก็เป็นหนองธรรมชาติครับ นี่แหละครับบรรยากาศสวยงามอีหลีครับผม หมดแล้วครับอีกฝั่งทางหนึ่งก็ หมดแล้วครับ กำลังเตรียมตัว หมดแล้วครับ
สูบอยู่ มันสูบลงต่ำฮอดปลายไผ่เขาเจ้าก็สาวท่านเดียว เนาะ
ทางปุ่นก็กำลัง เตรียมขาสะดุ้งครับ นี่ก็รถ3 ล้อครับ สำหรับ เสือหม้อปลามือนี้ครับนั่นแหละครับ ขาสะดุ้ง นี่ครับ ฟังท่านพี่ก็เริ่มเตรียมการแล้วครับ นี่แหละครับเริ่มเตรียมการแล้ว มื้อนี้ลงสะดุ้งลงแหครับผมมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ลงสะดุ้งครับมื้อนี้น้องมื้อนี้ก็ประมาณจัก ไล่กัวโดยประมาณนะครับ นี่แหละครับ เป็นแหลมๆนะครับลักษณะของบ่อมื้อนี้นะครับ ตั้งบนกัน นะครับกำลังเตรียมสถานที่ครับ นี่แหละครับทางปีก็กำลังเตรียมสะดุ้ง นี่กับบรรยากาศเก็บตังค์เก็บค่าตั๋วครับสำหรับมื้อนี้ครับ
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
นี่แหละครับผม
โอ้ยเก็บเครื่องเดียวมื้อนี้คนละครึ่งเนาะ แต่นโยบายของรัฐนั่นแหละนะ
เก็บคนละครึ่ง
อีหนิงความมา
คนละครึ่งครับ
ยินบ่ อีหนิงความมา
เอา400 เก็บ 200อันนี้บัตรมัน400นะเก็บเครื่องเดียว
โทรถามทาง
นี่แหละครับบรรยากาศตอนนี้ กำลังเตรียมตัวครับผม
ก็ของการคนละครึ่งนะครับ
หาพื้นที่สำหรับ
สะดุ้งสะเดิด
ที่สิลงสะดุ้งมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าน้ำเลิกอยู่เด้ครับเบิ่งขามาเอานะครับยาวอีหลีครับขามามื้อนี้ นี่แหละครับ
4 ศอก5 ศอก
4 ศอก5 ศอกได้อยู่ครับบรรยากาศ อากาศก็หนาวครับมื้อนี้ แต่ว่าคิดว่าอีกจักระยะหนึ่งก็สิ อากาศก็สิเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ หมดแล้วครับผู้เขาเจ้าลงน้ำก็จมว่าหนาวอีหลีครับผม ครับ บรรยากาศ สวยๆครับผม
จ้าหมูปิ้งหัวหน้ากินน้ำกันจ้า
นี่แหละครับหมูปิ้งครับขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ลุงโบกับพามาลงป่าพุ่นละครับทางบ้านตาดพุ่นละครับตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่แหละครับมื้อนี้ก็บัตรบ่แพงครับ200ครับผม นี่แหละครับสะดุ้งก็หลายครับมื้อนี้ แหก็มีแจมจักน้อยครับผมราคาก็200คือกันล่ะครับ น้ำเลิกครับผมตอนนี้กำลังสูบน้ำออกเรื่อยๆครับ คาดว่ายกสะดุ้งเมื่อยแล้วก็จะมาเก็บปลาคอนกันครับผมมื้อนี้ น้ำก็ท่วมหัวพุ่นละครับ ท่วมหลังสะดุ้ง นี่แหละครับบรรยากาศ ผู้เขาเจ้าผ้ามาจัดมือนี้ก็ เป็นทั้งเซียนโอเล่นะครับเด้อ นี่แหละครับ เป็นหนองบ่ใหญ่หนองประมาณไรกัวครับ ถือว่าเป็นป่าธรรมชาติที่เวลาน้ำแห้งแล้วมันสิมาขอนอยู่ในสานี่แหละครับ สิขอนน้อยขอนหลายเฮาก็สิมาพิสูจน์กันนะครับเด้อ ปลาที่เขาเจ้าว่ามีก็เป็นปลานิ่นครับ ปลาคอว่าซั่นว่า ปลาเข็งตัวใหญ่ๆเห็นไหมครับปลาเข็ง เฮาไปปิ้งขายกับปิ้งละเศร้าแล้วครับ3ตัว นี่แหละครับผม เฮาสิมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ ผู้ใดสิได้ปลาหลายครับเป็นปลาประเภทใด นี่แหละครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ครับ กำลังรอสัญญาณ ทางเซียนโอเลเขาเจ้าสิให้สัญญาณมา เฮาสิ มาเบิ่งกันครับปลาหลายส่ำใด มื้อนี้ทางทีมงานช่องไทยอีสานก็ มาลง2บัตรครับมื้อนี้ นี่แหละครับ หาปลาไปกินคือกันนี่แหละครับ นี่แหละครับ เอาจังไรเฮาก็สิมาลุ้นกันนะครับเด้อ อ้าวหอดเวลาลงแล้วครับ อ้าว เอาลงแล้วครับ เอาลงแล้วเอาเบิ่งผลงานสะดุ้งแรกนะครับเด้อ ทางพี่แหละครับ สะดุ้งแรกกะ บอกว่าได้แหกหมานครับ นี่นะครับว่าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เบิ่งนะครับอ้าวปลาเข็งติดแล้วครับปลาเข็ง บาทแรกติดปลาเข็งแล้วครับบาทแรก หามาเบิ่งสะดุ้งใกล้ๆเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ยกมาห้อยหัวอาหารไปแล้วยกมาเพราะมันได้ปลา แสดงว่ามันกินหัวอาหารเบิดแล้ว มันก็หนี นี่แหละครับบรรยากาศ สะดุ้งแรกว่ามันได้เห็นอ้าว ได้แล้วครับได้ครับสะดุ้งนี้ได้แล้วครับ ได้หนึ่งโตครับสะดุ้งนี้ นี่แหละครับ ได้30 บาทแล้วครับอ้าวทั้งวีก็ได้ครับผม อันนี้ก็ได้คือกันครับ เป็นปลาได้ไหนเนาะครับ ปลาเข็งใหญ่คือปลานิดน้อย ปลานิดน้อยครับผม
เจ้า ว่าโอ๊ยตัวนี้มันจะแตกกันเด็ก หนีซะ
สิบ่ได้ไปเอาแหมาหว่านฟังหมดเนาะบัดนี้เนาะ แหว่านงมน้ำฟังพอได้ปลาค่อน้อยปน ได้ล่มบาน
คุณนะครับล่มหัวกุดครับ เอาละครับไปแล้วครับสลายตัวไปแล้วครับ
เย็นเสียบาดเนี่ย เย็นเย็นเย็น
เอามาลุ้นสะดุ้งนี่กันครับ โอ้ปลานี่หายากอีหลีครับมือนี้ครับ แสดงว่าน้ำมันเลิกครับผม มันมีหมองลีหมองส้นหลายครับ ครับ ได้ปลาเข็ง2ตัวครับ
ตามรอบเขาได้สมอเลยเหรอ ได้พัวเหรอ เด้โอ้สอง
นี่ก็ได้ครับผม อันได้2ตัวครับปลานิ่นครับ
โลแล้ว คูณขึ้นแล้วเด้อ3 โลแล้ว
มาเจละสองครับ สะดุ้งนี่มาเจละสอง หมดเลยครับ
เอาไปในวุ้นไปใส่แล้วมุดน้ำแล้ว
ปลาพุ่นละครับปลา เต็มแหอาญะเลยครับ ปลามันอยู่ในกอไผ่ครับ กอไผ่อยู่ในน้ำ เอาสิเบิ่งผลงานกันนะครับเด้อ แค่นี้แหละครับ ครับผลงาน ทางคุณก็ได้ครับ สรุปนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยคือได้เฮ่ห้าเลย ไอ้ผู้เล่นน้ำวะเนี่ย
อันนี้
200ได้เล่นน้ำครับ
เอาละตัว
เอางุ้มหอยบ่
งุ้มหอย
นี่งุ้มหอยครับผมบ่มันงุ้มแห นี่แหละครับบรรยากาศ
นี่ละเนี่ยจะได้กินสวย
ปลาก็ได้ทีละโตสองโตครับเป็นปลานิ่นครับผม ปลานิ่นปลาตะเพียน ปลาคอก็จะเป็นปลาคอน้อยละครับ นี่สานี่เขาสูบน้ำ เขาเจ้าสิ เบิ่งว่าปลาหลายส่ำใดครับผมมีอุปสรรคครับ มื้อนี้มันสิมีก่อไผ่ครับประมาณ 2-3 ก่อใหญ่ๆนี่แหละครับอยู่ใต้น้ำปลาสงสัยสิไปลี้อยู่แถวนั้นแหละครับ เขาต้องมาเช็คเบิ่งว่า พุ่นล่ะครับสูบน้ำออกเบิดเรียบร้อยแล้วพุ่นล่ะครับว่าปลาหลายส่ำใดครับผมแต่ว่าทางเจ้าของหนองเขาเจ้าก็ใจกว้างเด้ครับ เขาเจ้าก็ให้ไปลงหนองใกล้ๆนี่แหละครับหนองฟรีนะครับ นี่แหละครับผม นี่แหละครับแต่ว่าเขาจะไปรุ่นหนองพุ่นล่ะครับใกล้ๆกันครับหนองฟรีแล้วครับ ว่าปลาหลายซ้ำไหนครับผม ครับผมเดี๋ยวกำลังเก็บขาสะดุ้งครับผม เก็บขาสะดุ้งเพื่อลงพุ่นละครับหนองใกล้ๆกันนั่นแหละครับจากสาบางหนึ่งหันมาสาที่สองครับผม เพราะว่าทางเจ้าของสาเขาเจ้าก็อนุญาตให้ลงสาที่สองนี่ฟรีครับผมไม่ต้องเสียค่าบัตรค่าตั๋ว นี่แหละครับสะดุ้งก็กำลังลงว่างตามตำแหน่งนะครับ นี่แหละครับ ผู้ใดมาก่อนกับวานก่อนครับนี่แหละครับผม หมดแล้วครับ เขาสิมาเบิ่งว่าสาที่สองเป็นไรมีปลาบ่ครับ นะครับตอนนี้กำลังเตรียมหาหม่องลงนะครับ เวลาก็สวยไปแล้วครับผม ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ แต่ว่าเขาสิรุ่นเมืองสานี่ซะก่อนนะครับเด้อว่าเป็นไดมีปลาบ่ เขาจะว่าเป็นปลาธรรมชาติครับเน้นปลานิ่นแล้วก็ปลาคอครับผม เนี่ยครับบรรยากาศ
นี่เปิดแฟร์ต้องบ่อยสองหนองแล้วครับ
ครับผม ฟรีหนองหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮ้ยมันปลาสิย้ายจากหนองนี่หนองนั้นมาอยู่หนองนี่เนาะ
มันมาเนี่ยเพิ่นได้ปลา
หนองนี่เป็นตะยูกลัวว่าสันว่า
ตัวปลาตะเพียนได้ไปยังล่ะ
โซ่ปลาตะเพียน ครับผม
ได้ตัวมัน
ก่อนนะครับ น้ำค่อนข้างเลิกจังน้อยครับผม บ่อนี้เขาเจ้าก็ ขุดเลิกจังน้อยครับผมเพราะว่าเขาเจ้าก็จำหน่ายดินนะครับ ค่อนข้างที่จะเลิกจังน้อยครับ ปลายังละปลาเนี่ยแข็ง โอ้ได้ปลาค้อนปลาค้อนว่ามันปลาซ่อน แล้วครับทั้งคุณได้ปลาซ่อนปลาค้อนครับ
โอ้ มา
โอ้ เอาแล้วครับฟังทั้งบุญได้แล้วครับ
เอาแล้วตั้งก้อนไหนก็ได้โตเด้อ
เห็นตัวปลาแล้วครับน้องนี่ครับ อันนี้น้องแถมเนี่ยครับน้องแถม
ได้เหมือนมันเกียร์ได้เหมือนมันเกียร์
ผลละครับได้อยู่ครับ ได้แล้วครับปลาคอครับ ผลละครับ ปลาคอครับผม ได้ตัวเดียวป่ะครับ
ฮากวาน
โอ้ของกวานได้ตัวเดียวครับปลาคอมันๆครับ
โอ้ย ว่ามันต่ำตึกตึกตึกตลอดไหม ได้ปนแล้วอีสีได้ปนแล้ว
เอาได้ปลาบ่เอาปลาดุกตัวนั้นน่ะ โอ้ปลาบูบ่อ้าวได้ปลาบูครับผม นี่ครับปลาบู ได้ปลาบูใหญ่ครับ
โอ้ปลายังไง
นี่แหละครับ
ปลานิ่นเนี่ย โอ้ ว่าเด่นชื่อนี่หน่อยเนาะ
สะดุ้งมาเนี่ยยังนี่
อันนี้แหอยู่นี่
แหสิจะสิขึ้นสร้างวัน
บ่หนี
เนี่ยแหละครับมาลุยสานี่ครับเป็นตาได้ปลาอยู่ดอกมั้ยเนี่ย ครับผมนี่กำลังเตรียมตัวใหญ่ไปสาที่สามครับ สานี่เบิ่งจากอาการปลาบอนบอนใหญ่อยู่ครับถือว่าเป็นปลาตัวใหญ่พอสมควรอยู่ นี่แหละครับ สาบ่ใหญ่ครับผมปลาติดสะดุ้งใหญ่แหละครับปลาหยังครับนั่นน่ะ ปลานิ่นใหญ่ครับผมพูดละครับ พูดละครับปลานิ่นใหญ่ครับผมโอ้เขาก็เห็นปลาตัวใหญ่ครับมื้อนี้ นี่แหละครับ สร้างว่าแต่ละ
เราสะดุ้งสองหลัง
โอ้ยจะมาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนี่ย พวกน่ะบ้อนขึ้นแล้วครับ
แพ้เข้ามาเอาแพ้ขามมา
เอามาทำแม่เอามาทำแม่ได้ปลาเมียบ้านมาเนี่ย ตอนนี้ก็
สะดุ้งสองหลังพ่อเด้อ
สาที่สามก็เริ่มเห็นปลาตัวใหญ่กันแล้วครับผม บ่อนี่ก็เป็นบ่
ยังเจ้
อเลิกปานใดครับ นี่ก็เก้สีครับผมที่เราห้องอยู่นี่นะครับ
เจ้สีเซ็กซี่ของใหญ่
นี่แหละครับผม ได้แล้วครับปลา
รับสะดุ้งสองด่างพอแล้ว
เอาละครับ พอได้เห็นปลาติดสะดุ้งตัวใหญ่ก็เริ่มขยับขยายแพร่มาแล้วครับ แพร่ก็เริ่มขยับขยายมาแล้ว อันนี้ก็สิตึกแหครับ
ไปเลยไปเลย
มื้อนี้เห็นว่าพ่อสิมีอนาคตแล้วครับตอนนี้ สองบ่อที่ผ่านมาอนาคตบ่ทันได้เห็นครับ
มืดมน
นี่อนาคตเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ เตรียมแหแล้วครับ ถึงว่าบ่อน้อยแต่ว่าปลาบ่อนหลายครับ มื้อนี้
เอาสะดุ้งสามด่างแห่บ้านใช่ป่ะเนี่ย
เพราะว่าเขาเจ้าว่าวันนี้ฮือเฮอะได้ล่ะ
พูดถึงมาอีเมีย
นี่แหละครับผม หมดแล้วครับ
เมื่อคืออย่างว่าได้ที่ป่า
นี่ก็ปลาก็สิเริ่มเข้าทั้งกอหญ้าทั้งริมตะฟังนะครับ บัดทีนี้เขาก็อีซอยกันฮื้อกอหญ้าออก แล้วก็ฮื้อเหอะน้ำออกครับ
แล้วก็เอาสะดุ้งมาลง
สะดุ้งมาลงครับผมอันนี้ก็ลุยแหลกเลยครับตอนนี้ ลุยแหลกแล้วครับ มีหนทางเดียวครับผมที่ป่าเมียบ้านก็คือมาลงหนองนี่อย่างเดียวเลยครับ นี่แหละครับ หนองน้อยๆแต่ว่าสะดุ้งลงสามด่างก็สิเต็มสาแล้วล่ะ คือว่า นี่แหละครับ เขาสิมาเลาะเบิ่งว่า
ยังเจ็ดสีทอดใส่บัวไปอย่างนี้
เป็นไหนป่าสิได้ หลายปานใดครับผมอ้าว เราได้ปลานิ่นตัวหนึ่งเราสิมาเอาสายบัวไปแกงใส่ปลา
ไปแกงใส่แล้ว
โอ้ยไอเดียเราดีครับ นี่แหละครับ
ขึ้นตัวบาทนี้ อันใส่บัวจะบอกช้อนมันเด้อบัวเด้อ
เราบ่ให้บัววะติเจ้าของสาให้แต่ปลา
บัวไว้ให้มันเนี่ย นี่ก็จะได้ตั้งหื้อปลาว่าเกษตรนี่ก็จะได้ปลา
ตอนนี้ก็กำลังหื้อปลาผักเกษตรออกจากสา
อันบ่หื้อนี่บ่ได้
เพราะว่ามันสิ
อันบ่หื้อบ่ได้ปลา
หาปลายากครับผม น้ำบ่ค่อยเลิกครับผม
อันนี้ผู้ใดนี่กติไทย
นี่นะครับ
ขาวนี่แม่
ตึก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 โอ้
เอาได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาละครับเอาละ โอ้ เอาละครับปลานิ่นใหญ่ติดอีกแล้ว เอาตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้ว ปลายังปลายัง ปลาสวายบ่ ปลาสวายครับผม ตัวใหญ่ใส่ได้เลยครับปลา ได้สองตัว
ปลากระเงี้ยง
ปลา ตัวใหญ่สีเราได้ครับ เบิ่งเอาได้ครับเด้อ พวดละครับ นี่แหละครับ พวดละครับเต็มสรุปอาญาเลยครับ
สี่
พวดละครับ พวดละครับ
เอาวันนี้จัดบุฟเฟ่ต์ได้จัดบุฟเฟ่ต์ให้ได้ไหมนี่
เลยครับผม
เก็บบัวให้เด้อครับผู้ใดลงน้ำเหรอ เฮ็ดบัวผมดันหักเด้อ ตีตัวมันตีเดี๋ยวนี้
ได้สี่ตัวเดียวเดียว
โอ้
มาเป็นหมู่
ตักเอาไหม
พวดนะครับปลา ว้ายไม่ยังล่ะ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  ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ เอาเราสิตกสา โอ้ยแล้วก็ว่าสิเมียบ้านตะโดดแล้วก็กลับมาอีกครับผม
เอามาโซ่กันน่ะ
เอาของผู้ใดล่ะลอยมาเนี่ย
นี่แหละครับผม
ยกมาเบิ่งกันน่ะโอ้งาม
เอาดังตักเกี่ยวไปแล้วเนี่ย
ห้าตัว
ใส่ล่ะ โอ้
ข้อยก็ว่าแต่เจ้าถือก อันนั้นสะดุ้งถือก
หาตึง ตึง ตึงตึง อ้าวทั้งพุ่นก็ได้ครับผมพุ่นละครับติดแหพุ่นละครับ
ถือกแล้ว
ปลาสวายกันครับผม พุ่นละครับ
นั่นนั่นสอง เฮ้ย
พุ่นละครับเราได้ พุ่นละครับเราก็ยีลาขึ้นโคกไม่เอาเบิ่งแล้วครับ นี่แหละครับพอมีอนาคตเนี่ยครับครับปลาเป็นปลาบึกครับผมบนปลาสวายครับนี่แหละครับ ปลาบึกครับ
ผมก็บ่ได้หยังนำหมู่จักโตเพราะว่าผมถืออยู่พี่
นี่ครับปลา เป็นปลาบึกครับตัวละโลกวัวครับผม ปลาบึกแท้เลยครับ ปลาบึกครับผม
เบิกกันละซ้ำนี่แต่ว่ามันบ่ทันได้ไง
นี่แหละครับผู้เขาเจ้าว่านแหได้ อ้าวนี่ได้แล้วครับผม
เห็นบ่เราผ่านมา
นี่แหละครับรับวานแล้วได้แล้วครับปลายังน้อปลานิ่นบ่ โอ้ตัวละครึ่งโลเลยมั้งครับเนี่ยปลานิ่น โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เราเลยทำสถิติเป็น2เสียบาท
เอาขอให้ได้เท่านั้นละ มาลุ้นสะดุ้งครับ
แบ่งกันอยู่กันกินได้มั้ง
ปั่นกันอยู่ปั่นกันกิน ปั่นคนละตัวสองตัวสามตัว
ไปดอกเขาก็ไปจะตลาดเขาก็กลับ ถึกแล้วถึกแล้ว เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้ ปลาสวาย
บรรยากาศก็ ปลาสิเขาเหือครับผมตอนนี้ก็คนมาหน่อยครับ บางคนเขาเจ้าก็เมียบ้านไปแล้วครับผม เพราะว่าลุยมาแต่เช้าเลยครับ200ก็ลงใน3หนองพุ่นละครับแต่ว่าน้ำ หนองแรกหนองสองเนี่ยก็น้ำค่อนข้างจะเลิกจะน้อย บ่อก็จะใหญ่เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อน้อยแล้วก็ปลาก็เห็นปลาบึกครับ ที่ได้ก็ ตัวละประมาณโลกกว่านี่แหละครับเห็นเขาเจ้าทั้งเจ้าของบ่อเขาเจ้าบอกว่าปลามาปล่อย15ตัวครับปลาบึกครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นไปประมาณ5-6ตัวแล้วครับผม แล้วมันก็มีเหอะ นี่แหละครับ
แหไปใส่เบิร์ด
นี่แหละครับ ตอนนี้กำลังวางแผนว่าเสี่ยวปลาจังไดครับผม นี่แหละครับ อย่าลืมนะครับเด้อคันมักคลิปสนุกสนุกแบบ หากินแบบคนอีสานบ้านเฮานี่ก็ อย่าลืมติดตามทาง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาด้วยครับเด้อ หรือบ่ก็จะทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือกันนะครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนั่นแหละครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม แจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอามาให้กันเบิ่งนะครับ ลุงโบก็จะพยายามหาคลิปใหม่ๆคลิปสนุกสนุกเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อบ่อน้อยบ่อใหญ่ปลาหลายปลาน้อย นะครับ มื้อนี้ลุงโบก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามชมขอบคุณครับ